สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ป๋อมแป๋มสิพาพี่น้อง มาสำรวจเต็นท์ป๋อมแป๋มแล้วก็ไปสำรวจทีม costume นะคะ ได้อีหยังมาใหม่พี่น้อง ไปลุ้นชมในคลิปนี้กันเลยค่ะค่ะสิมารีวิวบ้านของป๋อมแป๋มให้อีพ่ออีแม่เบิ่งกันค่ะพี่น้องค่ะบ้านป๋อมแป๋มก็หลังน้อยๆค่ะพี่น้อง2 คูณ 2อันนี้ป้ายขอบคุณป้ายจากพ่อน้อยนะคะ ทีมงานเข้มแข็งพี่น้อง ทีมงานบ้านฮักป๋อมแป๋มพี่น้องค่ะ ในบ้านป๋อมแป๋มมีหยังแหน่มาดูกันค่ะ บ้านหลังเล็ก ๆ หลังนี้ มีหม้องอยู่หม้องเซาน้อยๆนี่แหละค่ะพี่น้อง มีเก้าอี้สองตัวนะคะ แล้วก็มีกระจก มีกระจก อันนี้ก็สิเป็นโซนแต่งตัวของป๋อมแป๋มค่ะ เป็นหวีเป็นเครื่องประดับ หวีเครื่องประดับ เมื่อคืนฝนตกอีพ่ออีแม่ค่ะ ฝนตกใส่เครื่องประดับหล้า หล้าก็เลยได้เอาออกมาตาก ออกมาเช็ด ใส่กระดาษทิชชู่เช็ดผึ่งไว้ค่ะพี่น้อง ผึ่งไว้ค่ะ บัดนี้ก็สิว่า เออ นั่น ชุดพี่น้อง นี่ก็เป็นลังชุดของป๋อมแป๋มค่ะ อันนี้เป็นแม่มิมี่เอามาฝากนะคะ มี เพิ่นว่าเอาใส่ลูกมันจะได้ดุมๆว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง โอ๊ย แข็งว่าซั่นสิเอาหยังมาดุมแม่เอ้ย ขอบคุณน้ำใจจากคุณแม่ด้วยนะคะ เครื่องแต่งตัวจากเอื้อยอ้ายชายหญิงสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ฮักแพงป๋อมแป๋มเด้อค่ะ มื้อนี้ป๋อมแป๋มก็ได้ลิปสติกพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะบ้านป๋อมแป๋มก็หลังน้อยๆพี่น้อง มาหาได้นะคะ มีหม้องนั่งอยู่ค่ะอีพ่ออีแม่ค่ะแหย่ๆกันเอาค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะมาฮอดก็สิเห็นป้ายเขียวๆคือลือจั่งซี้ล่ะค่ะ ติดพะเล่อพะล่าอยู่นะคะ เดี๋ยวไปย่างส่องเบิ่งทางพู้นก่อนค่ะพี่น้องค่ะ จ๊ะเอ๋ สปอนเซอร์ของเรา อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์โชว์ prop โชว์นะคะ อันใบไม้นี่บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้น่ะแม่นอยู่ค่ะ แต่อันนี้บ่แม่นเด้อค่ะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ costume ทีม เขาเรียกหยังเกาะ เขาเอิ้นว่าอิหยังค่ะ อุปกรณ์โชว์นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หนูเอิ้นบ่ถูกขออภัยหลายๆค่ะ อยู่หลังเวทีก็กำลังจัดแจงหม้องอยู่หม้องเซาค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะวิถีชีวิต โอ๊ยเนาะ
พักผ่อนพักหยังมันสิเมื่อยเออ มันสิเมื่อยบ่แม่นหยังอ้ายย้านเมื่อย พักผ่อนก่อนเนี่ยเดี๋ยวไปเฮ็ดปกคลิปกัน
วื้อได้จักคลิปแล้วอ้ายสี่คลิป
ถ้าก็ได้3-4 คลิปสวัสดีครับผม
แม่สวัสดีค่ะ เพิ่นบอกให้หลาเซาถ่ายคลิป เจ้าของบ่เซา นี่ล่ะมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
นี่หลานนั่งเส
สวัสดีค่ะพี่เปียว
หนูนั่งเส
เอ้าแล้วเราคือนั่งไกลกันแท้อ้ายมื้อนี้
นั่งเส้นเลยพวกเรา
เอ้าเราคือสิได้กัดกัน
พี่เปานั่งไหนพี่เปา
สวัสดีครูเอค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โฮ อ้ายขนมาใหม่ นี่ ขนใหม่ค่ะ บ่ได้ค่ะ พี่น้องคะ มาแล้วนะคะขนใหม่ขนใหม่ ใหม่แกะถุงเลยค่ะพี่น้อง
มาหักกันตอนนี้แหละ
อีกไม่กี่วันมันก็เปื้อนเหมือนเดิม โดยความที่งานเราหลายค่ะพี่น้องคะ ป๊าด มาฮอดบ่แม่นว่าได้ใช้เลยเดะค่ะ ต้องมาพันเทปก่อนค่ะพี่น้อง บักหล้าเป็นจั่งใดแม่มื้อนี้
ไข้แล้ว
ไข้แล้ว
เศร้าแล้วล่ะ ครีมเย็นแล้วแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
บักหล้ายูโรไข้มื้อวานพี่น้องคะ
มาเดียวพาไปซื้อยาเศร้าเลย
อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็บ่สำบายมื้อวานได้ไปฉีดยาเพิ่นว่า
มันเศร้ายาก
ขนใหม่ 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 ขนใหม่มาแล้ว เดี๋ยวเด้อ พี่อ้นมาถึงแล้วสิไปรับพี่อ้นแบบใดน้อพี่น้องคะสีแดงกับสีเคิ้น
แปมคือว่าอ่านท่าปากสีดำๆยามร้องเพลง
หล้าบ่มีลิปสีแหล่ หล้าต้องไปหาลิปสีแหล่มาก่อน
สีแหล่ๆได้นี่แม่ว่าสุดยอด
ก็ยังว่าเพิ่นสอนหล้าร้อง
เสียงก็ได้ล่ะ
เพิ่นให้ร้องจั่งซี้ล่ะแม่ ยม <laughs> หล้าเลยว่าอย่าว่าเถาะอย่าสิว่าให้หล้าร้องยมยม แต่ร้องปกติก็
สีแหล่ๆสีเปียกมะขามในเปียกมะขามเนี่ยอย่ามาพูดจัง
เปียกบักคูด
ใส่ใน
ไปหาลิปก่อน เดี๋ยวหล้าไปหารับแฟนคลับก่อนค่ะเลาอยู่ไสน้อบัดนี้ พี่น้องคะฉลองขนใหม่วันนี้งานแรกที่หมอชิตค่ะพี่น้อง
ใช่ใช่มันจะไม่คือสีเมื่อกี้ถ้ามันโดน
หมอชิตนะคะฉลองขนใหม่นะคะ
สีขน
ครูเอดูแล
แต่ถ้า
พ็อปวันนี้นะคะ
โดนไฟแล้วมันจะ
มาแล้วสองสีมาแล้วสองสีค่ะพี่น้องคะหม้องนี้ก็เป็นหม้องเสียบขนเพิ่นจะไม่เข้าไปเหยียบนะคะ มันจะเปี้ยน นักข่าวสาวรายงานค่ะนักแรงคอคำรายงานวันนี้ ขนใหม่ ฉลองที่หมอชิด2สวัสดีค่ะ เห็นไปขนใหม่ขนใหม่มาแล้ว ขนใหม่มาแล้วค่ะ แป๊บนึงด้วยค่ะ มาต่อค่ะว่าหันไปหาแฟนคลับมาค่ะพี่น้อง เมื่อกี้ถ่ายเบื้องหลังขนแหละพี่น้องค่ะฉลองขนใหม่วันนี้ที่หมอชิดนะคะ พี่น้อง ไปติดตามใหม่ก่อนค่ะ เอาอีหยังมาใหม่อีกค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ ป๊าด มาใหม่อีกแล้วพี่น้องค่ะ ชุดมาใหม่อีกแล้วนะคะ คุณปอกับแม่ แม่ปอสวัสดีค่ะ
ส้มไหมจ๊ะกินส้มไหมจ๊ะ
หนูมีมาฝากแม่บีกับแม่ปอ เรามีกุ้งวันนี้ เดี๋ยวหนูจะไปเอากุ้งมาฝากคุณแม่
กินน้อยๆกินน้อยๆกันได้นะ พูดน้อยๆ
มี FC เอาบักม่วงมาฝากกับบักแซวอีกแล้ว
โอ้
แล้วกับ กุ้ง กุ้งอบเกลือโออบเกลือ <laughs> อุ้ยกุ้งอบเกลือ <laughs> พี่น้องคะ
ผู้สวยผู้งามเอาตกโป่งเนาะ
อบเกลือมานะ โอเคค่ะ เพิ่นว่าอันเอาไปฝากแม่บีกับพ่อนนท์เด้อล่ะกับอีหลาอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเพิ่นว่า
อ๋อ
แล้วก็ของแม่ปอด้วยนะคะ FC เพิ่นก็จะแม่นดีดีพี่น้อง
มันเป็นว่าอยากกินอย่างเพิ่นหาว่าให้จนได้ว่าติ
จักเจ้าของกินบ่ซื้อมาให้เฮากินนั่น ดีมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาชมขนต่อค่ะ คืบหน้าแล้วค่ะพี่น้องคะ
สวยเลยแต่งมาแล้วเกิดแต่งมาแล้วแบบแต่งมาแต่
โอ้โห
เสียดายความสวยอ่ะ แล้วหนุ่มเป็นผู้หญิงเลย
พี่น้องคะสะอวน เริ่มทยอยเข้ามาเต็มระบบแล้วนะคะบ่ว่าสิเป็นขนหรือว่าอุปกรณ์การโชว์เอาเอาเอา เอา หมาผู้ใดบัดนี้
แล้วไม่มีที่นั่ง
จ้าเอ๋ อุ้ย
ใช่
อุ้ย ไปเล่นด้วยกันไหมเราอะเราไปเล่นด้วยกันไหม หมาไผนี่
มากินข้าวอยู่
เอา มันคือพยานเฮามานี่ ออกมาจากเขาลูกออกมาจากเขา สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังค่ะพี่น้องค่ะ อีแรงขอคำรายงานเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้นะคะ